สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ อันนี้เป็นไซส์ห้าประมาณห้าหกนะคะ ลูกค้าห้าหก ห้าหกนี้ งานรุ่นนี้พี่ปาก็จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ปา ส่งไปชุบเดี๋ยวนี้ค่าชุบแพง ถ้าค่าชุบประมาณ พันกว่าบาทนะคะลูกลูกค้ารุ่นนี้ถ้าเราไปชุบแบบประมาณพันห้าพันหกอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ เขาหนานะนี่ชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์เนาะอ่ะแล้วก็เป็นทับทิมรุ่นนี้ได้พันแปดห้าสิบนะคะ ลูกค้า พันแปดห้าสิบนะคะ ชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์นะคะ ทับทิมแท้นี่นะ งานตามนี้เลย เดี๋ยว ซูมนิดหนึ่งโอเค งานตามนี้เลยนะลูกค้างานสวยค่ะอ่า นี่นะอ่ะอันนี้ชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์นะ เอ่อ เป็นงานทับทิมแท้นะ ประมาณกี่กะรัตได้ประมาณแปดถึงสิบสองกะรัตนะลูกค้าอืมต่อไปอ่ะเป็นงานต่างหู อันนี้เป็นงานต่างหูสั่งทำนะลูกค้า รุ่นนี้จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะ สั่งทำอ่าเป็น ซี แซด ซี แซด นะคะอ่าเป็นเป็น ซี แซด เพชรอะนะ แต่แบบคัดนะคะ ลูกค้าคัด งานคัด คัดสวยแล้วก็ทับทิมแท้นะคะ อันนี้เป็นงาน เป็นงานแบบว่าเราสั่งทำอะค่ะ แบบว่าเออฉันอยากได้แบบนี้อ่า แต่ทำไม่กี่คู่เพราะมีทับทิมสวยอยู่ ใช้ทับทิมโอเคใช้ได้รุ่นนี้ หกพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้า หกพันห้าร้อย เป็นงานขึ้น ค่าช่างนี้ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย นะลูกค้าอืม ค่าช่างแพงค่ะ เอ่อแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอออยากได้เซฟหน่อยก็อันนี้ชุบขาวนะลูกค้าพี่ปาขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะรุ่นเนี้ย อืมงานสวยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ชุบขาวหนาห้าไมล์นะ อืมชุบขาวหนาห้าไมล์ นะคะทับทิมข้างละประมาณ แปดถึงสิบสอง กะรัตนะ ทับทิมสวยค่ะแบบปกสีชมพูอะค่ะ แล้วก็มีเหลือบสตาร์นะคะ ต่อไปจี้จี้จี้ชิ้นนี้ลูกค้าจี้สวยนะอ่ะน้ำสวยน้ำใสนะน้ำใสสวย อ่าอันนี้ชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์เนาะอ่าทับทิมแท้รุ่นนี้ต้องขาย สองพันห้าร้อย ทีนี้พี่ปาเอามาลดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยค่ะจี้ชิ้นนี้เอาไปใส่กับทองแท้ได้ค่ะ ค่ะ เพราะว่างานพี่ปาชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์เนาะ แล้วก็ ก็จะมีชิ้นนี้นะคะ เป็นไพลิน อันนี้ชุบสามไมล์นะลูกค้าเปลี่ยนจุกนะคะ ชุบสามไมล์เปลี่ยนจุก อันนี้พี่ปาลดราคาให้ อันนี้เป็นไพลินนะ น้ำจะแบบพอไปวัดไปวาได้อะลูกค้า อันนี้เป็นไพลินนะคะ พี่ปาให้หกร้อยห้าสิบบาท ไพลินประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้ากะรัตได้นะอ่ะ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ชุบสามไมล์นะลูกค้า ชุบสามไมล์อะค่ะ ตัวเรือนชุบสามไมล์นะคะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่ะ ต่อไปอ่าอันนี้เป็นงานทางทางฝั่งทางฝั่งจันทร์นะคะนะทางฝั่งจันทร์แล้วก็เป็นกำไลเงินแท้รุ่นนี้ สามพันห้าร้อย นะคะลูกค้า สามพันห้าร้อย อืมรุ่นนี้ สามพันห้าร้อย ค่ะไม่ชุบเพิ่มนะคะ สามพันห้าร้อย ไม่ชุบเพิ่มแล้วก็เอ่อแต่ถ้าลูกค้าไม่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 รับแหวนแถมก็พี่ปาลดให้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าถ้าเราไม่ไม่รับแหวน เพราะว่า สามพันห้าร้อย พี่ปามีแถมแหวนให้วงหนึ่งนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าใส่ไซส์อะไรแล้วก็พี่ปาก็จะแถมแหวนให้วงหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าไม่รับแหวนก็ให้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะอ่ะ แล้วไปแหวนแหวนรุ่นนี้มีมีสองวงแล้วนะคะอ่ะน้ำสวยน้ำสวย มีมีน้ำแดงกับแบบออกชมพูนะอ่ะ นะคะรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ หกพันห้าร้อย นะอันนี้ไม่ลดนะคะลูกค้า ผมนี่มองตั้งนานนึงเนาะว่า อุ้ยทำไมอยู่ตรงไหนพอไปมาอ่ะผมใครเนี่ยเออนะคะอ่ะรุ่นนี้นี่นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำแบบ ประมาณสักอืมแปดถึงสิบสองกะรัตอ่ะปากะเอานะ อ่าก็ประมาณนี้นะอันนี้ไซส์ห้าหกนะรุ่นนี้รุ่นนี้ห้าหกอันนี้ หกพันห้าร้อย ค่ะอันนี้ไม่ลดนะคะ แต่รุ่นนี้น้ำน้ำก็สวยนะน้ำเขาแบบโอเคละน้ำแดงนิดหนึ่ง น้ำออกแดงนิดหนึ่งอันนี้พี่ปาลดให้ สี่พันห้าร้อย นะพี่ปาจะเก็บไว้วงหนึ่งถ้าถ้าเกิดแบบนะ เนี่ยพอรุ่นนี้พี่ปาขายหมดเกลี้ยงแล้ว หมื่นสี่พัน ก็มีนะอืม หมื่นสี่พัน ก็มี หมื่นสองพัน ก็มีเพราะว่า เอ่อ พลอยสวยค่ะนี่เป็นรุ่นพลอยสวยรุ่นนี้พี่ปาได้มา ได้มาหลายชิ้น สี่ห้า ปีละทีนี้ขายจนเหลือแค่เนี้ยเหลือสอง สองสามชิ้นอืม อันนี้ลงละอันนี้ได้ สี่พันห้าร้อย นะไซส์ห้าสี่รุ่นนี้ห้าสี่นะห้าสี่ สี่พันห้าร้อยใส่สวยมากค่ะลูกค้า สี่พันห้าร้อย อ่าอันนี้ หกพันห้าร้อย ไม่ลดนะคะน้ำออกสีแบบสีออกชมพูเนาะ อ่า สวย ไม่ขึ้นเรือนใหม่ถ้าขึ้นเรือนก็ แปดเก้าพัน อีก ก็เลยเออขายตามเนี้ยอันนี้ หกพันห้าร้อย นะอ่า พอขึ้นแล้วเขาสมมุติว่าเขาไปชุบพร้อมพลอยอ่ะพลอยปลาช้ำปลาต้องวางไว้สักพักก่อนอีกวางไว้เป็นปีอีกกว่ากลับจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะอืมนะคะ นี่งานตามนี้เลยอันนี้ หกพันห้าร้อย นะคะลูกค้าไซส์ห้าหกอ่ะ อันนี้ อันนี้ หกพันห้าร้อย ลดให้เหลือ สี่พันห้าร้อย พี่ปาลดให้ สองพัน เลยพอดีสมมติขายวงนี้ได้วงนี้พี่ปาก็ก็แบบเออสามารถเก็บไว้ได้นะคะเพราะว่าเวลาเราไปซื้อมันจะแพงกว่านี้ อ่าอันนี้เป็นงานทับทิมแท้มันก่อนหลงอยู่อ่ะ พันสองร้อยห้าสิบนะลูกค้าประมาณสามสิบห้ากะรัตนะ อ่ะสวยนะงานสวย เอ่อตรงนี้มันปี เอ่อเขาเรียกว่าเป็นลายของหินนะเนาะลายของทับทิมอ่ะเนาะงานสวยค่ะรุ่นนี้พันสองร้อยห้าสิบนะคะลูกค้างานสวย เอ่อเป็นงานเงินแท้นะสามสิบห้ากะรัตสวยมากพันสองร้อยห้าสิบอืม ทีนี้ โอเค งาน เดี๋ยวพี่ปาดูว่ามีงานอะไรหลงอีก เพราะพี่ปา อ่ะ อ่ะรุ่นนี้นะรุ่นนี้รุ่นนี้อันนี้เป็นจุก สิบสี่ เค นะ ไม่ชุบเพิ่ม อ่ารุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะเป็นต่างหูบาร็อกนะคะสีออกโอรสสวยค่ะงานสวย หกร้อยห้าสิบบาทค่ะนะคะ จุกนี้เราเปลี่ยนได้ตลอดค่ะลูกค้า อ่าจุกเราเปลี่ยนได้ตลอด อ่ะ งานไหมทองรุ่นนี้ปกติขายหกร้อยห้าสิบนะคะนี้ลดให้สี่ร้อยห้าสิบค่ะไหมทองแบบ ไหมแบบแน่นนะคะไหมแน่น มีสองแบบมีก้าน เอส เก้าสองห้า กับ ก้านสแตนเลสนะคะราคาเท่ากัน จากหกร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบอ่ะเนี่ยมีอยู่สามคู่ นะคะ รุ่นนี้สามร้อยห้าสิบเนาะใช่ไหมอืมรุ่นนี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นมุกแท้นะคะมุกแท้ แต่ถ้างานงานงานสวยหน่อยพี่ปาก็จะขายแบบเอ่อราคาสี่ร้อยห้าสิบนะมุกอ่ะอืม อันนี้พวกซันโตนนะลูกค้าซันโตนก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบจากสี่ร้อยห้าสิบพี่ปามาลด นะคะ อันนี้ซิตรินนะลูกค้ารุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้งานซิตรินนะคะแล้วก็ สิบแปด เค ไม่ชุบเพิ่มนะ อ่าพอดีพี่ปาจะมารีวิวงานเออ ลืม รุ่นนี้สวยนะใหญ่ด้วยลูกค้าใหญ่ประมาณดูพี่พี่ปาทาบอย่างนี้เห็นไหมสองนิ้วเลยอันนี้พี่ปาเอามาลดราคานะก้าน เอส เก้าสองห้า พี่ปามาลดราคาจากหกร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบงานสวยค่ะหยกแท้หยกแท้นะงานสวย หกร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบอืมแล้วก็บัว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 ยังมีอยู่ พอทำก้าน เอส เก้าสองห้า สวยค่ะงานนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบมีจุดของ ของหยก จักรพรรดิด้วยเนี่ยหยกเห็นนะเห็นนะจุดนิดนึงอ่า สวยค่ะอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้า อ่าอันนี้พระสังกัจจายค่ะก้าน เอส เก้าสองห้า อันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าอืม เวลาทำงานเดี๋ยวนี้ ดี ไอ วาย งานแบบว่าอันไหนที่ใส่ก้านนั้นไม่ได้ก็มาใส่ก้านนี้นะคะเพราะว่างานบางอย่างมันมันทำไม่ได้ทำไม่ได้อันนี้เป็น แปดทิศนะคะสามร้อยห้าสิบบาทแปดทิศนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นะคะนี่ ใช้สิบแปด เค นะเพราะว่าใช้ก้าน เอส เก้าสองห้า ไม่ได้ รุ่นนี้สวยมากลูกค้าอันนี้ชุบ ยี่สิบสี่ เค นะห้าไมล์นะตรงนี้อันนี้ สิบแปด เค รุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะงานสวยมากเป็น อ่าป้ายมงคลนะลูกค้านี่งานพี่ปาทำแบบ ใส่กับทองก็ได้นะลูกค้าอ่ะนี่นะ สี่ร้อยห้าสิบนะลูกค้าขอสร้อยมาได้นะคะ สร้อยพี่ปาไม่อยากขายพี่ปาจะแถมให้ลูกค้ามากกว่านะคะแต่ก็มีลูกค้าขอซื้อสร้อยอะไรเงี้ยพี่ปาก็มีแถมเออมีมีขาย นะคะ ชอบงานชิ้นไหนก็ลูกค้าสามารถที่จะ แอดไลน์ได้ที่สุปลา ทัมมานะหรือว่าลูกค้าจะ เอ่อ โทรมาหาพี่ปาพี่ปาไว้ในคลิปนะอ่าศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง แปดนะอ่า สนใจก็ติดต่อมาได้แล้วก็จะรับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งนะอืมแล้วก็ อีกไลน์หนึ่งก็ ดี ดี Richy นะคะ D E D E R I C H Y นะคะอืมส่วนดาด้านี้เอาไปใช้ไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะอ่า ไม่สามารถติดต่อคุณแม่ได้ก็ติดต่อ ดาด้าได้ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณลูกค้ามากนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะเช้านี้ เมื่อคืนแบบว่านอนดึกไงนอนดึกแล้วก็ พยายามไม่นอนดึกแต่ว่ามันมันนอนไม่มันนอนไม่หลับอ่ะมันนอนไม่หลับมันเครียด คือเราไม่รู้หรอกว่าเราเครียดนะคะแต่ว่าในตัวเรารู้ว่าเราเครียดเราจะนอนไม่หลับนะคะแล้วก็พอนอนทีตื่นมาเกือบเที่ยงอะค่ะวันนี้นะคะคือแบบไม่ได้ขี้เกียจนะคะลูกค้าแต่ว่ารู้สึกแบบเออมันนอนไม่หลับแค่นั้นเองแล้วก็แต่ก็พักผ่อนเพียงพอนะคะนะพักผ่อนเพียงพอแต่มี แต่ไม่ไม่คุ้มนะคะลูกค้าพี่ปาพอพี่ปาง่วงพี่ปาก็นอนพอดีเมื่อวานก็นอนแต่หัววันเพราะว่าง่วงก็นอนพอนอนพอตื่นมาก็กว่าจะได้นอนนะคะอืมงานสวยมากเนี่ย นี่พี่ปาเอามาลดนะคะจาก สองพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ขอบคุณ